สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับแอมนะคะคุณผู้ชมคะในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้นะคะสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายในการเดินทางคงหนีไม่พ้นเรื่องของรถค่ะโดยเฉพาะรถยนต์นะคะเป็นธรรมดาค่ะคุณผู้ชมถ้าเรามีการขับขี่รถบนท้องถนนมากขึ้นเท่าไหร่นะคะอุบัติเหตุที่เราจะเกิดขึ้นก็มากขึ้นเท่านั้นและทุกวันแน่นอนค่ะบางครั้งนะคะก็เกิดขึ้นอาจจะหนักบ้างเบาบ้างนะคะเราเห็นกันอยู่เป็นประจำค่ะหรือบางทีนะคะมีการถกเถียงกันว่าใครถูกใครผิดอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ยังแก้กันไม่หายเลยค่ะหรือในบางครั้งค่ะเราจอดรถของเราอยู่ดีๆนะคะก็ดันค่ะมีคนมากรีดรถซะงั้นนะคะซึ่งบางทีค่ะถ้าเราจะเห็นอีกอย่างนะคะแล้วก็เป็นเคสที่แอมเองนะคะก็เจออยู่บ่อยๆค่ะคือชนแล้วก็หนีค่ะซึ่งเรื่องราวแบบนี้นะคะเราก็จะพบได้ค่ะตามภาพข่าวต่างๆรวมไปถึงคลิปนะคะจากกล้องหน้ารถที่นำเสนอกันอยู่บ่อยๆค่ะแต่ใครจะรู้ไหมคะว่าประโยชน์ที่แท้จริงนะคะของกล้องติดหน้ารถยนต์ที่หลายคนอาจจะบอกว่าติดไว้เพื่อความเก๋เพื่อความเท่แต่แท้จริงนั้นนะคะประโยชน์มันมากกว่านั้นค่ะวันนี้นะคะแอมเลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆค่ะกับ 5 ข้อดีค่ะของการติดตั้งกล้องติดหน้ารถยนต์อย่าง Aston Super 3 มาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ชมก็ต้องยกให้เรื่องของดีไซน์นะคะกับกล้องติดหน้ารถของเรากับ Aston Super 3 นะคะซึ่งเป็นทรงกระจกนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะเราสามารถติดตั้งทับกระจกมองหลังของเราอันเดิมได้เลยค่ะโดยที่เรานะคะไม่ต้องใช้ขาในการยึดติดให้เกะกะเหมือนกล้องทั่วไปค่ะส่วนการติดตั้งนะคะใครที่ยังไม่เคยใช้หรือกังวลว่าจะติดตั้งยากหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะผู้หญิงอย่างเราก็สามารถติดตั้งได้ง่ายๆเลยค่ะส่วนวิธีการติดตั้งนะคะมีเพียงแค่ 5 ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะอย่างแรกเลยค่ะใส่ Memory ลงไปก่อนนะคะอย่างที่2ค่ะใช้แถบยางที่มีอยู่ในกล่องรัดเข้ากับกระจกมองหลังอันเดิมค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เสียบสายกล้องหลังเสียบสายชาร์จและสตาร์ทรถยนต์สุดท้ายค่ะเราก็เสียบสายไฟเข้าที่จุดบุหรี่ในรถกล้องก็จะติดและบันทึกให้เองอัตโนมัติถือว่าเป็นการติดตั้งที่เสร็จเรียบร้อยกับ 5 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ส่วนกล้องหลังนะคะจะติดในรถหรือว่านอกรถก็ได้นะคะเพราะว่าคุณสมบัติกล้องหลังของเรานะคะจะช่วยในเรื่องของการกันน้ำได้อีกด้วยค่ะแต่แอมแนะนำนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดถ้าอยากติดนอกรถนะคะก็อาจจะไปติดที่ร้านหรือว่าศูนย์บริการเกี่ยวกับรถยนต์ค่ะแต่ถ้าไม่อยากให้ยุ่งยากนะคะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่นำกาว 3M นะคะที่เราแถมไปให้ก็สามารถติดนะคะกับกระจกหลังรถได้เลยค่ะ จุดเด่นอย่างที่ 2 ค่ะ ก็ต้องยกให้เรื่องของการบันทึกภาพนะคะ สามารถบันทึกภาพได้ทีเดียวนะคะ 2 กล้องกันเลยค่ะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะคะ กล้องหน้านะคะมีไฟล์วิดีโอนะคะเป็น Full HD ค่ะ 1080p ค่ะ ส่วนกล้องหลังนะคะมีขนาดไฟล์ถึง 640 คูณ 840 ค่ะ ซึ่งถือได้ว่านะคะเป็นไฟล์นะคะที่มีมาตรฐานมากๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการบันทึกภาพนะคะ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในกรณีฉุกเฉินได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายทะเบียนที่ชัดเจน หรือเป็นพฤติกรรมของคนร้ายได้แบบคาหนังคาเขากันเลยล่ะค่ะ และข้อ 3 นะคะ ข้อดีของเราคือสามารถบันทึกได้ยาวนานค่ะ เพราะว่ากล้องติดหน้ารถของเรานะคะกับ Aston รุ่น Super 3 มาพร้อมกับหน่วยความจำนะคะสูงสุดถึง 64 กิกะไบต์นะคะ แต่ถ้าใครกังวลนะคะเรื่อง Memory ว่าจะเต็มหรือเปล่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะเรามาพร้อมกับฟังก์ชัน Loop Record นั่นเองนะคะ คือการแบ่งไฟล์เป็นย่อยๆค่ะ และมีการบันทึกแบบหมุนวนไปค่ะ คือถ้าเมมเราเต็มนะคะ ก็จะบันทึกทับไฟล์เดิมที่เราไม่ได้ใช้งานค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราสามารถถ่ายโอนข้อมูลไฟล์ต่างๆนะคะ ลงในโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เพื่อเป็นหลักฐานได้อีกด้วยค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ ล็อกไฟล์ทันทีเมื่อมีการเฉี่ยวชนเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งแอมว่าจุดเด่นข้อนี้เหมาะมากเลยนะคะ ด้วยฟังก์ชัน G Sensor ของเราค่ะ กับกล้อง Aston Super 3 นะคะ เพียงแค่กล้องของเราถ้ามีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะล็อกไฟล์ตรงนี้ทันที และเราสามารถเก็บภาพตรงนั้นเพื่อเป็นหลักฐานได้เลย เช่นกรณีเฉี่ยวชนนะคะ บางครั้งคือเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่อุ่นใจค่ะ ถ้าเรามีกล้องติดหน้ารถอย่าง Aston Super 3 อยู่ในรถของคุณค่ะ ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นค่ะ เรื่องของประกันและก็บริการหลังการขายนะคะ คุณผู้ชมคะในการที่เราซื้อของอะไรสักหนึ่งอย่างอย่ามองแค่ว่าถูกค่ะ เราต้องมองให้ลึกก็คือเรื่องของประกันและก็บริการหลังการขายค่ะ อย่างกล้องติดหน้ารถของเรานะคะ Aston รุ่น Super 3 นี้นะคะ เรามีประกันให้คุณผู้ชมถึง 1 ปีค่ะ และถ้าซื้อไป 7 วันมีปัญหานะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเอามาเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ได้อีกเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีศูนย์บริการรองรับนะคะ และที่สำคัญเรายังมีศูนย์บริการต่างๆ ที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้งานหรือฟังก์ชันต่างๆ ที่คุณผู้ชมสนใจค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะแอมเลยอยากจะขอฝากค่ะ กับกล้องติดหน้ารถอย่าง Aston Super 3 เป็นหนึ่งในใจและก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะ กับการดูแลรถของคุณบนท้องถนนให้ปลอดภัย และก็ห่างไกลจากปัญหาอุบัติเหตุต่างๆ ค่ะ